สวัสดีครับ เอากลับมาดู งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 อันนี้เป็นรูปจริงที่เพื่อนพวกเรา ฝากส่งมา เอามาทำให้ดูก่อนของผมยังไม่มีนะ ยังไม่ได้มา เดี๋ยวก็คงอีกสัก 2-3 วันเนาะโซนที่ผมอยู่นี่ก็คือ จะเอามาขายช้าสำหรับรูปจริงนะเอามาขายช้า รูปในเว็บไซต์ ก็ยังไม่มีนะ เจ้าหน้าที่เขายังไม่ อัปโหลดให้มีแต่รูปอะไรไม่รู้แปะไว้ <laughs> ยังดูไม่ได้เลยของวันที่ 16เนี่ยนะรูปของเว็บไซต์นะ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเอามาถ้าเขาแปะให้แล้วอ่ะเดี๋ยวเอามาทำในคลิปถัดไป อันนี้ดูคลิปนี้ดู สลากปกติก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลปกติเนาะ ประมาณนี้เนาะพวกเราเห็นกันแล้วเนาะน่าจะดูมาเยอะแล้ว น่าจะดูมาเยอะแล้ว ยังไม่พูด ผมค้างไว้อย่างนี้ยังไม่พูดก่อน ก็ เตือนกันเนาะ <laughs> เขาบอกว่าอันนี้เป็นในคลิปที่แล้วเนาะอันนี้ว่าที่แล้วก็เห็นเขาเตือนเห็นอะไรเขาบอกว่าเลขล็อกไม่มีอยู่จริง การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเทคนิคหรือเคล็ดลับที่จะทำให้ถูกรางวัลได้ ก็ตามนั้นเลยเนาะแต่ผมชอบนะ <laughs> ผมชอบนะเขาบอกว่าเลขล็อกไม่มีอยู่จริง ก็ว่า เดี๋ยวผมจะเอามาใช้บ่อยๆรูปนี้จะเอามาเตือนพวกเราใช้บ่อยๆเนาะ จะได้ไม่งมงายจะได้ไม่ อะไร อาจจะได้ไม่ อันนี้กัน โอเค งวดที่ผ่านมา งวดเมื่อวันที่1เมื่อวันที่1ก็ปักหมุดก็มา ประมาณ2 โมงประมาณ2 โมงกว่าจะทำให้ก็ สายเลย เนาะกว่าจะมาดูกว่าจะทำให้ ก็สายก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยสำหรับปักหมุด ไม่ได้เห็นอะไรไม่ได้เห็นเลยผมก็บอกว่าไม่ได้เห็นก็เห็นแค่ กลมๆเนาะกลมๆ3อัน กลมๆ3อันก็มีติดอยู่แค่ 0 0ล่างใช่ไหม50ติดอยู่แค่0เนาะอันอื่นไม่เห็นผมบอกว่าผมไม่เห็นสำหรับปักหมุด เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกที่เอามาลงให้ มีอันนี้เนาะ52พวกเราเห็นอยู่เนาะ ตรงนี้นะ พวกเราเห็นอยู่ ที่เอามาลงไว้ให้แต่ว่าก็พูดไป53ใช่ไหมเพราะว่าไปตรงคอม53นี่ตรงคอมมาดูตรงคอมนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มี รูปสลากปกติ สลากปกติก็พูดมาทุกคลิปทุกรอบเนาะของงวดที่ผ่านมาเนาะก็เห็นบอก5ตรงนี้ก็เห็น5อยู่50ก็เห็นอยู่บอกว่า5005นี่ตรงนี้50ใช่ไหม ตรง514นี้ไม่มี514ไม่มี ก็มี18ตรงนี้18ตรงนี้บอก18 18ก็ไปออกอันนี้ของออมสิน เอาไปออก2ตัวล่างออมสิน แล้วก็ สลากการกุศล สลากการกุศลก็ มีก็เดาไว้ว่า0 0 0อยู่ข้างหลัง0อยู่ข้างล่าง0อยู่ข้างล่าง ก็50เนาะ จำนวนคน ก็มี5คนนั่นแหละแต่งวดก่อนนู้นใช่ไหมที่มี7คนมันไม่มี7เลยก็เลยไม่ได้ไอ้นี่ส่วนตัวเลขตรงนี้74นี่ไม่มีเลยไม่มี7ไม่มี4เลยที่ มี4ติดมาแค่ เลขหน้าตรงนี้ ไม่มีไม่ถูก10ตรงนี้ไม่ถูกเนาะ ไม่มีส่วนตรงนี้เหมือน45เหมือน45ก็ไม่ใช่แต่มันออกเลข50แล้วก็มีสลากปกติสลากปกติก็5005อันนี้ชัดเจนตรงๆเลย514ไม่ออกเพราะว่า5มันก็ไปเรียมออกเป็นอะไร ไอเนี่ย5ก็กลายเป็น2เนี่ยมันแต่มันมีอยู่ มันมีแต่ตรงเนี้ยบอก ชี้อยู่เนาะแต่ตรงนี้ชี้เป็นอะไรนะ502หรือ592เนาะแต่ผมว่าตาผมบอกว่าเป็น592ใช่ไหม แต่ถ้าจับตรงนี้ตรงเดียวนะมันก็ได้อยู่5 5 9 9 2 5 2ตรงนี้มันก็ได้อยู่ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เกือบ3ตัวนะ852เนี่ย52 8529เนี่ยตรงนี้ แต่ที่เห็นเนี่ยก็คือ529ใช่ไหมที่ผมบอกอันนี้ก็ถ้าจับแค่ตรงนี้ตรงเดียวก็ถูกแล้วนี่ แต่18ตรงนี้ไปออมสิน50นี่ไปล่าง2ตัวล่างเนาะ ตรงนี้904 4ตัวตรงนี้ไม่มี มันก็มีทั้งมีและไม่มีมันเป็นเรื่องปกติเนาะแต่มันมีอยู่แล้วล่ะในแต่ละงวดมันมีอยู่แล้วล่ะ งวดนี้ก็ ประมาณนี้ งวดนี้ประมาณนี้ เขาบอกว่าสลากสรรสร้างเพื่อชุมชน ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้ง บ้านโคกสลุงจังหวัดลพบุรี รูปนี้ไม่มีคนเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วไม่มีคนมีแต่ ผลิตภัณฑ์อันนี้ก็มีแต่ผลิตภัณฑ์มีผลิตภัณฑ์อะไรมั่งอ่ะตรงนี้ น่าจะมีอยู่ ผลิตภัณฑ์ผ้าเนาะหนึ่ง ผลิตภัณฑ์อันนี้น่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวของทานเล่น เป็นข้าวอะไรข้าวพอง ข้าวนางเล็ด หรือเปล่าเนี่ยสองอัน อันนี้ชุดหนึ่งอันนี้อันที่สองแล้วก็อันที่สามนี่เป็นพวกน้ำพริกปลาย่างน้ำพริก กระปุกอ่ะนั่นแหละประมาณมี3อย่าง อันนี้ผลิตภัณฑ์ผ้าแต่ผ้าตรงนี้ก็ทำเป็นหมอนรองคอเนาะใช่ไหมอันนี้เป็นหมอนรองคอรถเนี่ยเหมือนปลาช่อน เหมือนรองคออันนี้ขนมนางเล็ดอันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกอะไรเนี่ย พวกเราน่าจะรู้อยู่มี3อย่าง มี3อย่างเนาะ มี1 2 3 3อย่างไหม แต่อันนี้ แล้วก็3อย่างนั่นแหละอันเนี้ย ผ้าทอพื้นบ้านทอเสร็จก็อันนี้มาทำเป็นหมอนรองคอ หมอนรองคอก็เวลาขับรถขับอะไรนะ หรือนั่ง นานๆนั่งเก้าอี้นั่งอะไรทำปวดคอปวดอะไรก็ น่าจะประมาณนั้น โอเคประมาณนั้น ส่วนตัวเลข ส่วนตัวเลขก็เราเห็นอยู่กลมๆเห็นอยู่กลมๆเนาะ กลมๆก็คงจะเป็นศูนย์นั่นแหละ ก็คงจะเป็นศูนย์ เห็นเป็นกลมๆมีกลมๆอยู่ อันนี้เป็นเหมือนปลาช่อนเนาะปลาช่อนจะอะไรดี เป็นเหมือนปลาช่อน ปลาช่อนก็กลมๆอยู่นะอันนี้ก็กลมๆอยู่ ก็ เบื้องต้นดูไปที่ความคล้ายแล้วกัน ผมจะฝากไว้ที่ความคล้ายแล้วกันฝากไว้สัก หน่อยไหมเอาสักหน่อยเนาะ เอาสักหน่อยเนาะ ดูส่วนที่มันเป็นกลมๆแล้วกัน กลมๆนี่ก็คงจะเป็นศูนย์นั่นแหละ แต่ตรงนี้มันเป็น8เห็นไหม ตรงนี้เป็น8 0 8 8 8 8 0 0 8 8 8 8 0อันนี้ลักษณะเหมือนดูตรงนี้แล้วมันคล้ายนะ0 8 8ถ้าดูตรงเนี้ยถ้าสีเดียวกันเนี่ยตรงเนี้ย0 8 8 8 8 0ถ้า8 8 0ใหญ่ๆโซนนี้น่าจะเป็นอยู่กลุ่มเดียวกันนี่ โซนนี้น่าเป็นกลุ่มเดียวกันใหญ่ๆนี่แต่ว่าตรงเนี้ย สีเข้มๆทึบๆตรงกระปุกเนี่ยกระปุก5อันเนี่ย0 8 8 0 8 8ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็0แต่อันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็พิจารณาดูดีๆแต่ตรงนี้มันมีโค้งๆมันโค้งๆมาเหมือนเลข5ได้ไหม พวกท่านดูอีกเหลี่ยมหนึ่งได้ไหมหมุนลองหมุนดู ลองหมุนดูน่าจะได้สัก3ตัวนู่นนะ น่าจะมีตัวเลขสัก3ตัวเลขนู่นนะ ใช่ไหม ได้ไหม05อีกหรือเปล่าจะเป็น05อีกหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ออก50ลองหันมาทางนี้ลองหันมาทางนี้เป็น05เนาะ ตรงนี้เนี่ยมองมาตรงนี้แค่นี้เองหนึ่งนี้เป็น5ใช่ปะ ใช่5ป่ะ เนี่ยตรงเนี้ย คล้ายๆนะ หลายคนคงว่าโอ้ย มันเพิ่งออกไปตะกี้เอง ไม่กี่วันเองเนาะ50แต่อันนี้มันเป็น05มันไม่ใช่50ตรงนี้เป็น05เนี่ย0ตรงนี้5คล้ายๆคล้ายๆพอบอกว่ามองตรงนี้ตรงนี้แล้วตรงนี้มันคล้ายอะไร ตรงนี้ก็ มันคล้ายอะไรมันไม่รู้มันไม่ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เห็นนะถ้าผมมองฝั่งนี้ผมเห็นเป็น05ตรงนี้แต่มันอาจจะมีสัก3ตัวเลยอาจจะเห็นสัก3ตัว โอเคเนาะ เห็นไหมฝั่งนี้ ถ้ามาฝั่งนี้ก็ ค่อยๆดูกันไป กว่าหวยจะออกเรามีเวลาดูอีกเยอะเนาะอันนี้เอาแค่เซิร์ฟๆก่อน แค่เซิร์ฟๆก่อน เซิร์ฟๆก็เอาตรงๆตรงนี้แหละก็ฝากไว้ตรงนี้แหละประมาณ088นะ ติดไว้ก่อนเราไอ้นี่ไว้ก่อน เขาเรียกอะไรไฮไลท์ไว้ก่อนนะ088นะตรงนี้3ตัวนะ088หรือ880นี่แหละตรงนี้เป็น05แล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็น05โอเคประมาณนี้ที่เห็นอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเลื่อนดูมีอะไรอีก ลองเลื่อนดู ก็มีนี่แหละ ผลิตภัณฑ์เราเห็นแล้วมี อันนี้ก็พูดแล้วอันนี้ ก็ชัดเนาะ50 50 952อันนี้ก็จับเอาก็ได้อยู่นะ52เนี่ย ตรงนี้18ไปออมสิน ส่วนตรงนี้ การกุศลก็ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่สำหรับงวดที่แล้วเนาะ ธรรมดาแหละมันอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่จำนวนคนกับไอ้กลมๆลูกโลกเนี่ยมันก็ถ้ามองแบบอย่างเงี้ยเลยมันก็จะไปเข้า50ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ชี้ให้ตรงนี้ เลขล็อกไม่มีอยู่จริงนะแต่อันนี้มีเนี่ย18ก็ไปติดออมสินผมบอกอยู่มันจะมี ทั้งออมสินแล้วก็ธกสรอบนี้มีธกส กลางเดือนมีธกสด้วย รอบที่จะถึงเนี่ยนะ เนี่ยรอบของวันที่16สิงหาเนี่ย พวกท่านก็พิจารณาดูดีๆโอเค ไล่เรียงกันมา ให้ได้เห็นภาพเห็นทรงกันพอประมาณ พอประมาณเนาะเดี๋ยวพิจารณาได้รูป ถ้ามันชัดเจนอะไรขึ้นอีกก็ เดี๋ยวเอามาว่ากันอีกส่วนสลากการกุศล สลากการกุศล ก็เหมือนกันเดี๋ยวเอามาทำให้เดี๋ยวผมเอามาทำให้ดูอีก ก็เป็นแนวทางไม่ได้เยอะไม่ได้มากมายคนดูประจำของผมอ่ะก็เข้าใจอยู่น่าจะเข้าใจอยู่ว่าทิศทางอะไรพอประมาณไหนเนาะก็ไล่เรียงรวบไปจนก็ ไล่ไปจน ถึงปักหมุดนั่นแหละก็มีอยู่ตัวเลขไม่กี่ชุดนะจริงๆนะ จริงๆไม่กี่ชุด เป็นตัวเลขที่พวกเรารู้อยู่เห็นอยู่ ไม่ได้งมงายนะพวกเราไม่ต้องงมงาย เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนไม่ต้องงมงายหรอกนี่มาที่นี่ได้หมดเลย เอาตัวเลขไปเปิดกลุ่มได้เลย ไปหาตังเอาตัวเลขไปหาตังไปเปิดกลุ่มได้เลยสบายๆเลย ตัวเลขกลุ่มนี่แหละกลุ่มที่ผมทำเนี่ย โอเค ฝาก พอแค่นี้ก่อน ก็หวังว่าพวกเราจะโชคดีในงวดนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ